สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมหนุ่มเกษตรครับ วันนี้เรามีภารกิจ ที่จะไป ดอยแม่ตาช้าง คือภารกิจ ขายลูกหมูนั่นเองนะครับผม ทางโรงเรียนแม่ตาช้างครับผมก็จะ มารับซื้อหมูของเรา เขาจะเอาหมู เปลี่ยนตัวแม่2ตัวครับ แล้วก็ เปลี่ยนตัวผู้2ตัวนะครับ เพื่อจะไปเลี้ยงนั่นเอง ซึ่งลูกหมูของเราก็ อายุ ประมาณ2เดือนกับอีก10วันแล้วนะ วันนี้เราจะขายลูกหมู4ตัวนะ ที่ผมขับรถมานี่ก็ มาเอากรงหมูนะครับ เพื่อจะเอาไปใส่ หมูเล็กของเรานั่นเองครับผม ฮะ
อยู่ในโคในเราอ่ะ
ล่างเห็นดีกันนี่ ฮะอ๋อ
ใส่จังยืมไป
สลัดก่อนละ
ใส่จังยืมไปน่ะ
ไผ
เอามานั่นเราไปเอาที่ไหน
ลงสมเนี่ย
ไม่โคในเราอะกะ
เออ
มีกอดบ่
ไม่โคในเราเนาะ
มีกอดมั้ย อยู่โหได้อยู่
จักลาล่ะหลบสม
จักหรือเปล่า เอามา ปะ
เงียบเงียบปล่อยเงียบเงียบมาปล่อยเนาะแล้วเนาะ ข้างไงบอก
โค้งหมูไม่คั้นมันก็เนี่ย
อืม ได้ใส่เหมือนกันเนี่ย ปีเลยกันเนี่ยปีสองปีป้า
พ่นยาก่อนนี่
คนไหนก็
ขอบคุณครับ
ถึงมือกันเลยแล้วเนอะเพราะนั้นมือมา
อืม
ความมัน
เอาตัวได้บัลลัม
เอาตัวเนี้ยละมาตัวเนี้ย
กู้แน่นอน
ตัวเนี้ย
ได้
ตัวครับอยู่นี่
โตกำยังไม่
ตัวได้เหรอ
ตัวนั้นตัวผู้ใหญ่หรือแม่ ผู้แม่
คู่ก็ได้หรอคู่แม่สองแม่
ตัวใหญ่หน่อยนะมา
ฮะ
หมอตัวใหญ่เนี่ยเป๋มาเลย
ตัวโก้งที่อยู่ข้างใต้ตัวกู้อ่ะเอาตัวแม่ได้แล้วล่ะ
นี่เหรอ ฮะ
ตัวใหญ่ก็มา
ตัวแม่ตัวโก้งกู้ใหญ่นะคนไปเห็น
นี่เนาะ
เออ
เอาตัวแม่มาก็
ตัวไหนใหญ่เอาไว้มั้งเนาะ
ใหญ่ๆมาเลย ใหญ่มาเลย ตัวใหญ่นะ
ไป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 
ปิดคง
แม่สองตัวออกมันล่างนั่นเถอะมันจะอยู่โค้งแล้ว
นี่ตัวแม่อ่ะ
อืม
ตัวแม่อ่ะนี่
แม่นะแม่อะ ปูละ
หืม
นะปูก็
แม่ก็นี่
พอแล้วเออแม่ละเออ ละปูอ่ะ เออแม่นะแม่ตัวเนี้ย
เออ
ตัวเนี้ย
เอาพอจับปล่อยเอาปล่อยเกินกับแม่ตัวผู้ เอาเลย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ขี้แตกขี้แตนออกมา ตัวนี้เหรอ
เออเนี่ยตัวแม่
เออ
อืม
ตัวที่จากแม่
ตัวใหญ่นะ
แม่นับลาจ้ะ
ฮะ อืม
อืม แล้วก็ช้อนเลย
เจอกันครับ เจอกัน
แม่เนี่ยแม่ว่าจะไว้เจอหีใหญ่เนาะ
ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่
หีใหญ่
มันโตมันโต
โอ้
เอาแมวปู
แม่ แม่ แม่
ไหนนะ
แม่สองคู่สอง ไอ้นี่เรามาสองคู่แล้ว เอาของแม่อย่างคู่ เอาแม่สองคู่สอง
เดี๋ยวนี้เอาใจ ปูสองแม่สอง
นี่ก็สองคู่แล้วก็
อืม
หมื่น
มือเลย
ฮ่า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 ตั้งน้ำแล้วฮ่าฮ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ขาเนี่ย ฮะ
กำ
โชคใหญ่ใหญ่
กัน อ่ะ เราขี่กันแล้ว มาเห็นมา ผมเขานำนอก ออกแข่งโต๊ะละ
มา
เข้ามาเข้ามา เข้ามาได้เข้ามา เข้ามาเข้ามา โอเคผมเราก็ ทำการจับ ลูกหมู อายุ2 เดือน 10 วัน4 ตัวแล้วนะ ซึ่งจะมี ตัวผู้2 ตัว แล้วก็ตัวแม่2 ตัวนี่
เนี่ยใหญ่แม่ละตัวเมีย
เรียบร้อย เดินทาง ไปที่โรงเรียนบ้านแม่ตาช้างนะฮะ เพื่อที่จะ เอาลูกหมูของเราไปส่ง ที่ฟาร์มโรงเรียนนั่นเองนะครับ ก็ กำลังขับรถ อีก ไม่กี่กิโลก็น่าจะถึงแล้วนะครับ ชี้แจงเรื่อง หมูนะครับฟาร์มหมูของเรา ฟาร์มหมูของผม ไม่ได้ส่งออกนะครับ ฟาร์มหมูของเราไม่ได้ส่งออกผมขายใน พื้นที่ ใน ละแวกแถวบ้านของเรานี้นี่เองนะ ก็ไม่ได้ส่งขายไม่ได้ส่งออกอะไร แล้วก็เรื่อง YouTube นะครับเรื่อง YouTube ก็ ต้องขออภัยด้วยที่ทำคลิปแบบล่าช้าแบบ นานๆทำทีนึงแล้วก็หรือว่า เป็นครึ่งเดือนหรือว่าเป็นหลายเดือนแล้วก็กลับมาทำนะนานๆทำทีนึงซึ่งงาน YouTube ของผมก็ต้องขออภัยด้วย มัน ไม่ได้ทำเป็นแบบว่าเป็นอาชีพอะไรขนาดนั้นนะครับผมทำเป็น งานอดิเรก ว่างก็ทำ ไม่ว่างก็เอาไว้ก่อน ผมทำหลายอย่างนะครับซึ่ง มีทั้ง ทำสวนลำไยนะครับแล้วก็ รถดำนา แล้วก็ทำนาของตัวเองด้วยนะมันทำหลายอย่าง ซึ่ง ขออภัยด้วยที่ ลงคลิปล่าช้าบ้าง ทำ หลายอย่างนะโอเคผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ไม่ได้ลงคลิปแบบสม่ำเสมอให้ท่านผู้ชมได้ชมนั่นเองนะ แต่ก็นะอย่างว่าแต่ว่ากันแล้วกันนะว่าจะเน้นในเรื่องของการเลี้ยงหมูซะมากกว่านะ โอเคผมเดี๋ยว อีกไม่กี่กิโลนะครับแล้วเราก็จะไป ส่งหมูให้ทางฟาร์มโรงเรียนแม่นาช้างนั่นเองครับ ไป เรียบร้อยละ
อ่า อ่า นี่อ๋อ นี่สามคนเนาะมี วีรชัดเตชิตชานนท์เนาะ หมูสองตัวตัวผู้หรือว่าตัวเมียนี่ เดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยวผมเราก็
อันนี้มี
เอาหมูมาให้ทางโรงเรียน
อินพูดปัน
แม่นาช้างเรียบร้อยแล้วนะ
ตัวนี้
<laughs>
เนาะ กินแล้วเหรอ เดี๋ยวมันไปกินน้ำคนเดียวนี่
มันห่อนเนาะเมื่อกี้นะเอามาเมื่อกี้เนาะ เลี้ยงให้ได้เด้อเลี้ยงให้ดีเด้อ <laughs> การขายลูกหมู4ตัวของเราในวันนี้นั่นเองนะครับก็ได้เงินมาประมาณ 12,000 บาทจากการขายลูกหมู4ตัวอายุ2เดือน10วันนั่นเองนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนุ่มเกษตรด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากหนุ่มเกษตรแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มเกษตรด้วยนั่นเองไม่ว่าคุณจะรวยหรือว่าจนขอแค่เรามีความขยันและอดทนก็เพียงพอผมหนุ่มเกษตรต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ